สเปรย์ล็อกเมคอัพของ YOU ฉีดก่อนแต่งหน้าจะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นและล็อกเมคอัพให้ติดทนทั้งวัน ตอนนี้มีโปรราคาว้าวมากจิ้มตะกร้าเลย
มะเหมี่ยวพรุ่งนี้ฉันจะลางานนะ
เธอจะไปไหนหรอ
พรุ่งนี้ฉันจะไปดูหนังกับแฟน
เจ๊จะให้ลาหรอ ช่วงนี้งานเยอะด้วยนะ
ฉันจะบอกเจ๊ว่าฉันไม่สบาย ฉันจะไปหาหมอ ถ้าเจ๊ถามเธอก็บอกแบบนี้นะ
อืม
มะเหมี่ยวได้คุยกับชมพู่ยัง
เรื่องอะไรคะเจ๊
ชมพู่ไลน์มาบอกว่าปวดหัวหนักมากจนหน้าบวมเลยนะ จนต้องไปหาหมอน่ะ
ฮะ ปวดหัวมากเลยเหรอคะ งั้นแสดงว่าชมพู่ก็ไม่ได้ไปดูหนังกับแฟนแล้วสิ
คิดเงินหน่อยจ้า
45 บาทค่ะ เอ้า ปกติพี่ใช้อีกตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอคะทำไมวันนี้ซื้ออันนี้ล่ะ
ใช่ปกติพี่ใช้ศรีจันทร์นั่นแหละ แต่ทำไมมาวันนี้หมดอ่ะ
อ๋อ พอดีเลยค่ะ ของเพิ่งมายังไม่ได้เอาขึ้นชั้นเลย เนี่ยค่ะ
โอ้ พอดีเลย งั้นพี่เอากล่องหนึ่ง
ที่รัก เขาสั่งชุดมาใหม่ สวยไหม
แต่งตัวอะไรตลก
ไม่สวยเหรอ
ไม่ แต่งหน้าเหมือนจะไปเล่นงิ้วเลย
ส่งพัสดุค่ะ
ขอบคุณครับ อันนี้สั่งอะไรนักหนา
มาสักทีรอตั้งนาน รอบนี้ได้มาตั้งหลายซองเลย
คนไม่สวย กินยังไงมันก็ไม่สวยขึ้นมาหรอกเปลืองเงินเปล่า
พี่พรคะ
อะไรคะเจ๊
นิวว่าจะเอาชุดนี้ให้พี่พรนะคะ พี่พรใส่ไหมคะ
เจ๊ใส่ก็สวยอยู่แล้ว จะเอาให้พี่ทำไม
นิวใส่ไม่สวยหรอกค่ะ พี่โจ๊กเกอร์บอกว่ามันตลกอะ
ตลกตรงไหน
นะครับครับกูต้าคานะมายังครับผม
อ๋อ เหลือซองเดียวค่ะ
เฮ้ยแย่จังงั้นเอาซองเดียวนี่แหละจ้ะ
ซองเดียวไปก่อนเนาะ
ผมจะซื้อไปให้แฟน เดี๋ยวมันจะสวยเหมือนแม่ค้าเลย
ขอบคุณนะคะ ไม่เคยมีใครชมว่าสวยเลยอะ
สวยขนาดนี้ไม่มีได้ไง กลับก่อนนะ นางฟ้าจุกู้
ๆ ก็เป็นอย่างนี้ไง พี่ก็ไม่อยากให้แต่งตัวสวย ไอ้คูต้าคาหน้านี่ก็เลิกกินได้แล้ว มันจะสวยเกินหน้าเกินตาเขาแล้วเนี่ย
ก็พี่บอกว่าหนูไม่สวยไม่ใช่เหรอ
สวย แต่ก็ไม่อยากให้แต่งตัวสวย และไม่อยากให้กินอันนี้ ยิ่งกินผิวยิ่งสวย พี่หึงจบไหม
แม่ค้าเคราตินตัวนี้หมดเหรอ
อ๋อ ตัวนี้ยังไม่หมดนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นตัวนี้นะคะ เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่
ใช่เหรอที่ฉันใช้อยู่ไม่ใช่กลิ่นแบบนี้นะ
ก็เป็นตัวเดิมนะคะ ลูกค้าแค่เขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ให้มันดูแบบใหม่ขึ้นค่ะ
ถ้ายิ่งเป็นคนแพ้ง่ายอยู่ ยิ่งใช้แล้วถ้ามันแพ้ขึ้นมาหัวพี่ก็เป็นรังแคสิ ถ้าฉันซื้อไปแล้วฉันแพ้ล่ะ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไปซื้อร้านอื่น
เออ ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ พี่ครีมที่อยู่ตรงนี้ไปไหน
เป็นครีมตัวไหนคะ
ที่มันเป็นหลอดสีม่วงครีมกันแดดน่ะ
อ๋อ กันแดดราชิใช่ไหมคะ
อ๋อ นั่นแหละ ใช่ๆ ที่มันวางอยู่ตรงนี้น่ะ
ย้ายไปตรงนั้นแล้วค่ะ อยู่ตรงนั้น
พี่ แต่ตอนนั้นหนูซื้อมันวางอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ ตอนนั้นน่ะมันอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้เราย้ายมันไปอยู่ตรงนั้นแล้วค่ะ
ไม่ใช่ แต่หนูเคยซื้อตรงนี้
ลูกค้าไม่เข้าใจคำว่าย้าย ก็บอกว่ามันย้ายมาอยู่ตรงนี้
ก็บอกว่ามันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ อะไรก็ไม่เข้าใจพนักงานไง
ลูกค้า อันนี้ใช่ไหมคะ
เออ อันนี้แหละ แล้วมันไปอยู่ตรงนั้นได้ไง
ก็บอกว่าย้ายค่ะ ก็ย้ายจากตรงนี้ไปไว้ตรงนั้นค่ะ
แล้วย้ายตั้งแต่เมื่อไหร่ มาซื้อรอบนั้นยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
ย้ายนานเป็นปีแล้วค่ะ ลูกค้าไปอยู่ไหนมาคะเนี่ย สงสัยไม่ได้มาซื้อนาน
เอ้า ปีหนึ่งแล้วเหรอเนี่ย เวลามันผ่านไปไวจังเนอะ
ทำไมหนีบผมแล้วมันไม่ตรง ตรงแป๊บเดียวก็กลับมาฟูอีก แต่ถ้ามีเครื่องหนีบซูเปอร์วีก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะแผ่นหนีบของเขาเคลือบเซรามิก หนีบครั้งหนึ่งผมตรงนานจนกว่าจะสระเลย แถมยังถนอมเส้นผมไม่ทำให้ผมแห้ง เครื่องหนีบซูเปอร์วีมีรับประกันจากบริษัท 1 ปี ราคานี้ถ้าเทียบกับคุณภาพบอกเลยว่าคุ้มเกินคุ้ม ซูเปอร์วีไซส์ S เหมาะสำหรับผมสั้นผมบาง ไซส์ M เหมาะสำหรับผมยาวหนาปานกลาง และไซส์ L เหมาะสำหรับผมยาวหนาและหยิกฟูมาก ตัวเครื่องและคุณภาพเหมือนกันทุกอย่างต่างกันแค่ที่ขนาด เป็นรุ่นที่มีซี่ฟันปรับอุณหภูมิความร้อนได้ 4 ระดับ สายยาว 2 เมตร และมีตัวตัดไฟอัตโนมัติ สามารถเสียบได้ตามปลั๊กในบ้านทั่วไปเลยค่ะ สนใจเครื่องหนีบซูเปอร์วีไซส์ไหนทักมาสอบถามได้เลย ตอนนี้มีโปรอยู่ด้วยนะ
You make me feel so good. That sugar rush, the adrenaline. You make me feel understood. It's a sweet to good time with my friends, yeah.
สำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อเครื่องหนีบ 3 รุ่นนี้นะคะ จะได้รับใบประกันสินค้าจากบริษัท เงื่อนไขการรับประกันมีดังนี้ค่ะ ซ่อมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นระยะเวลา 1 ปีค่ะ ภายใน 7 วัน ถ้าสินค้ามีปัญหานะคะ บริษัทยินดีเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยค่ะอันนาช็อปบึงกาฬเป็นตัวแทนจำหน่ายตรงของบริษัทซูเปอร์วีลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยค่ะ ว่าได้รับสินค้าที่เป็นของแท้ 100%เครื่องหนีบซูเปอร์วีสำหรับร้านเสริมสวย พร้อมส่งแล้วนะคะ ทั้ง 3 รุ่นอยู่ที่ตะกร้าซ้ายมือค่ะ
เครื่องหนีบซูเปอร์วีงานร้านเสริมสวยจะมีสัญลักษณ์รูปปลา และงานใช้เองสัญลักษณ์รูปผู้หญิง ทั้งสองแบบมีซี่ฟันเหมือนกันและลักษณะเครื่องเหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ ถ้ามองเผินๆก็แทบจะแยกไม่ออก งานร้านเสริมสวยกำลังไฟ 300 วัตต์ และงานใช้เองกำลังไฟอยู่ที่ 270 วัตต์ คุณภาพของแผ่นหนีบหนีบออกมาแล้วผมตรงเงาเหมือนกันทั้งสองแบบ หนีบลื่นหนีบตรงเร็วและอยู่ทรงนานทั้งวัน แต่รุ่นสำหรับร้านเสริมสวยสามารถเปิดเครื่องใช้งานต่อเนื่องได้นานหลายชั่วโมง เหมาะที่จะนำไปใช้กับการยืดผมถาวรหรือใช้ในร้านเสริมสวยที่ต้องเปิดเครื่องติดต่อกันเป็นเวลานาน เครื่องหนีบซูเปอร์วีรุ่นนาโน 9021 เห็นเล็กๆ แบบนี้จิ๋วแต่แจ๋วนะบอกก่อน นอกจากจะหนีบตรงได้ก็ยังม้วนลอนได้สวยอีกด้วย จุดเด่นของรุ่นนี้คือถนอมเส้นผมได้ดีมากๆ ขนาดแผ่นความร้อนกว้าง 4 ยาว 8 เซนติเมตร เหมาะกับการทำผมลอนช่อเล็กๆ ลอนสวยเป็นธรรมชาติ แถมปลายผมไม่แห้ง มันเลิศจริงๆ ค่ะ หลายๆ คนสงสัยว่าผมยาวและหนาใช้เครื่องหนีบไซส์ S ได้ไหม ใช้ได้ค่ะ แต่อาจจะต้องแบ่งช่อผมเวลาหนีบหลายช่อหน่อย เพราะน้องมีขนาดเล็ก ถ้าหนีบผมทีละเยอะๆ อาจจะตรงได้ไม่ดีเท่าไหร่ ตัวนี้แผ่นหนีบเคลือบเซรามิกถนอมเส้นผมหนีบแล้วผมเงาสวย ถ้าให้แนะนำใช้กับผมบางและผมสั้นจะเหมาะกว่าค่ะ เครื่องหนีบซูเปอร์วีไอเทมที่เหมาะกับคนที่อยากผมตรงสวย มีเครื่องนี้ติดบ้านให้ feel เหมือนได้เข้าร้านทำผม แต่ละขนาดเหมาะกับผมแบบไหนไปดูกัน ไซส์ L แผ่นหนีบกว้าง 2 นิ้วเหมาะสำหรับคนผมยาวผมหนา ใครที่ผมเยอะๆ หนีบตรงยากต้องจัดไซส์ L เลยค่ะ ไซส์ M แผ่นหนีบกว้าง 1.7 นิ้ว ขนาดมาตรฐานหนีบได้ทั้งผมสั้น ผมบาง ผมหนา ผมยาว น้ำหนักก็เบาหนีบเองได้สบายเลย ไซส์ S ขนาดแผ่นหนีบกว้าง 1.5 นิ้ว เหมาะสำหรับคนผมสั้นหรือผมยาวแต่ไม่หนามาก ขนาดกระทัดรัดหนีบง่ายพกพาง่าย สาวผมสั้นใช้เครื่องนี้งุ้มปลายบอกเลยว่าสวยมาก ปรับความร้อนได้ถึง 4 ระดับตั้งแต่ 160 ถึง 220 องศา มีด้ามจับถนัดมือหนีบตรงง่ายม้วนลอนก็ง่าย ซี่ฟันช่วยกระจายความร้อนให้ทั่วเส้นผมทำให้หนีบตรงเร็วขึ้น มีตัวตัดไฟอัตโนมัติช่วยป้องกันไฟช็อต สินค้ามีรับประกันจากบริษัท ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยกดตะกร้าเลย
So all I want is just to get paid. I know I ain't ashamed. I'm trying to make a wage now. Money, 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 money makes the world go round. I need money, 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 money. Money got me feeling down. They said go and chase your dreams.